แน่นอน นี่คือคำอธิบายวิดีโอ YouTube ความยาว 700 คำ โดยประมาณ เป็นภาษาไทยสำหรับการรีวิว Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 พร้อมคำแนะนำให้กดติดตามช่อง Swift Review Car ที่จุดเริ่มต้น และจุดจบของวิดีโอรวม ถึงการพูดถึงสเปคสมรรถนะ และฟีเจอร์ต่างๆของรถ โดยไม่มีการใช้หัวข้อเครื่องหมายคำพูดหรือบันทึกย่อตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับสู่ Swift Review Car ช่องที่ให้คุณได้รับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดข่าวสาร ในวงการยานยนต์ และวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับรถจากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์ โดยเฉพาะเรื่องของสมรรถนะการออกแบบ และเทคโนโลยีต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์แชร์และคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Mitsubishi Pajero Sport ปี 2026 กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับความแข็งแกร่งดุดัน และเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งทำให้รถ SUV รุ่นนี้ก้าวล้ำไปอีกขั้นในการตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการผจญภัย นอกถนนจุดเด่นของรุ่นนี้เริ่ม ตั้งแต่การออกแบบภายนอกที่เปลี่ยนโฉมใหม่หมดไฟหน้าเลดทรงเรียวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูทรงพลังมากขึ้น รวมถึงกันชนหน้าที่บ่งบอกถึงความสปอร์ตและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง เครื่องยนต์ของ Pajero Sport 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.4 ลิตร ให้กำลังประมาณ 181 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ซึ่งให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล และตอบสนองได้ดีในทุกสถานการณ์ขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยระบบ Super Select 4WD2 ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกลูกรัง หรือทางลาดชัน รถคันนี้ก็พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ ในด้านของดีไซน์ภายนอก Pajero Sport 2026 ได้รับการออกแบบ ให้มีความทันสมัยมากขึ้นล้ออัลลอย ขนาด 18 ถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซุ้มล้อที่ยกสูงขึ้น ช่วยให้ดูทรงพลัง และพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง และท้ายรถก็ถูกปรับปรุงให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยไฟท้ายทรงใหม่ และเส้นสายที่ลื่นไหลทำให้ดูสวยงามในทุกมุมมอง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ไม่แพ้ SUV ระดับพรีเมียม ด้วยวัสดุแบบ soft touch การตกแต่งด้วยหนังแท้ในรุ่นท็อป และหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอแสดงผลแบบดิจิทัล หลังพวงมาลัยให้ข้อมูลอย่างชัดเจน พร้อมระบบนำทางกล้องรอบคันและฟังก์ชันต่างๆ ที่ควบคุมได้อย่างง่ายดาย ด้านความปลอดภัย Pajero Sport รุ่นใหม่นี้อัดแน่น ด้วยเทคโนโลยีเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเตือนจุดบอด และกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่ ทั้งในเมือง และต่างจังหวัดเป็นเรื่องง่าย และปลอดภัยมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Pajero Sport 2026 แสดงให้เห็นถึงความสามารถในด้านสปอร์ตได้อย่างชัดเจน ด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ การควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำมากขึ้นทำให้สามารถเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนด้วยความมั่นใจไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่แออัดหรือเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนและหินรถคันนี้ก็พร้อมรับมือได้อย่างไร้กังวลพวงมาลัยยังมาพร้อม Paddle Shift ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ชอบการควบคุมแบบแมนนวล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยการลดน้ำหนักของตัวถังและออกแบบ ให้ลู่ลมมากกว่าเดิมทำให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นในน้ำมันปริมาณเท่าเดิมถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ที่ทำให้ Pajero Sport เป๊ะ